ท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันเลยนะครับ เนื่องจากคลิปรวมทั้งหมดยอดวิวของผมทั้งหมดนะครับ ผมมีอยู่หนึ่งพัน หนึ่งพันสามสิบเก้านะครับ ผมก็จะมีอะไรมาแจกนะครับ ผมผมก็จะมาแจก ห้าสิบ ทรูนะครับผมกติกาก็มีว่า คุณได้ห้าสิบทรูไปแล้ว คุณจะได้คุณจะเอาไปทำอะไรนะครับ แล้วคุณก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างนะครับผมว่าอันไหนอะไรโดนใจผมที่สุดผมก็จะให้ไปนะครับผม อะไรเวลาคุณเขียนคอมเมนต์เสร็จแล้ว คุณก็เขียนว่า ไอ ดี ไลน์ ข้างล่างนะครับ ไอ ดี ไลน์ ของคุณด้านล่าง แล้ววันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ ผมก็จะมาบอกนะ แล้วต้อง subscribe ผมด้วยนะ ไม่งั้นไม่ได้นะครับ แล้ววันนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ